รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สน.แสนแสบ
สน.แสนแสบไขคดีบันเทิงแสบวันนี้พบกับประเด็นร้อนของสาวทรงโต เอมมี่อมรวันกับภาพหลุดโฉฉากรักโจงครึ่ม เรื่องนี้จะใช่เธอหรือไม่ ติดตามได้ในรายการสน.แสนแสบ
จะเดินหลุดกล้องไปไหนเดี๋ยว จะเดินหลุดกล้องไปไหน
มันจะได้มีมิติไง
หายตัวแรกว่าจะกลับไปแล้ว
คุณผู้ชมมองตามแล้วอ้าวออกไปไหนแล้วว่าอย่างนี้เลยอ่ะ
หลุดไปนู่นเลย
สวัสดีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่เป้คร
สวัสดีครับผมอัองครับ
บ อยู่กับเราสองคนนะครับที่จะมาไขคดีบันเทิงแสบแบบสดๆในรายการสน.
สน. แสนแสบ
แสนแส
yes
บ
วันนี้เต็มที่แน่นอนเพราะเมื่อกี้เปิดประเด็นข่าวมาโอ้โห
เอมมี่อมรวรรณ
เลยนะแม่นะ
ขอเรียกอีกทีเขาชื่ออะไรนะ
เอมมี่อรวรรณ
โอ้แต่ละแต่โอ้แต่แต่โอ้แต่แต่แต่
เขามือมาจริงๆอ่ะ
มาคือมา
ชอบนางว่านางเป็นคนพูดจาแบบตรงๆโผงผาง
แล้วฉันว่านางน่าเอ็นดูพี่
ฮะ
นางพูดจาดูน่ารักตลอดอ่ะแล้วตลกด้วยนะบางเรื่องอ่ะhappy
จริงๆ
อ่ะเดี๋ยวติดตามกันนะครับเรื่องราวของ
ว่าใช่ไม่ใช่
ว่าใช่ไม่ใช่เอมมี่นั่นเองนะครับ
เพราะคลิปเมื่อกี้ ดูจากขนาดแล้วไม่ใช่ ในปัจจุบันนะ
ไซส์เก่าหรือเปล่าเนื้อออกเปล่าอ่ะเดี๋ยวต้องรอติดตามกันแต่ว่ามีหนึ่งเรื่องที่พลาดไม่ได้เลยนะครับกับคอนเสิร์ตนี้
อ๋อใจเก่าแล้ว ครับ
The Masterpiece 30 ปีนิติพงษ์หอนาคนั่นเองครับ30 ปีพี่ดี้ทั้งทีจะรวบรวมบทเพลงมากมายถ่ายทอดโดยเหล่าบรรดาศิลปินมากมายด้วยเช่นกัน
โอ้ยแล้วนี่ระดับพี่เจมาพี่ใหม่เจริญปุระพี่ติ๊นาพี่แอมพี่บิลลี่พี่มาชายังมีพี่อัมพลภูนมาด้วย
ใช่แล้วนะครับคอนเสิร์ตจะจัดขึ้นวันที่ 24-25 มกราคมครับ Royal Paragon Hall นั่นเอง
ครับ
บัตรมีหลากหลายราคานะครับสะดวกราคาไหนไปจับจองกันได้เริ่มจำหน่ายบัตรไปแล้วนะครับติดตามได้เลยที่
ที่
Thai Ticket Major ทุกสาขารายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ที่ atimeshowbiz.com ครับ
อ๋อนี่เป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่อยากดูมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าพูดถึงเพลงพี่ดี้เพราะเพราะทั้งนั้นเลย
ใช่แล้ว ครับ ถูกต้อง
โดนใจแล้วก็เรียกได้ว่าไม่รู้ดิมีความรู้สึกว่าแค่ถึงแม้ว่าจะนานแล้วได้ยินอีกครั้งหนึ่งมันร้องตามได้ทุกคำเลยนะ
พี่เนื้อเพลงพรั่งพรูและถูกต้องทุกคำเลยพูดเลย
มัน เนาะไม่น่าเชื่อเพราะ
มันเหมือนซึมอยู่ในสายเลือดอะพี่
คำมันดีอะนะ
ใช่นะครับอ่ะโอเคต้องไปดูกันนะครับแต่ว่าตอนนี้กับช่วงแรกของเราไปติดตามกันเลยดีกว่าครับว่าวงการบันเทิงมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างกับช่วงนี้ลงบันทึกประจำวั
เดี๋ยวไปตามดูกัน ครับ ประจำวัน
น
ช่วง ลงบันทึกประจำวัน
หลังมีภาพหลุดถ่ายแบบที่ดูคล้ายว่าพระเอกหนุ่มณเดชน์จับหน้าอกนางเอกสาวยายาอุรัสยาทำเอาหนุ่มณเดชน์ถูกจับตามองว่ามือไม้วางผิดที่ผิดทาง ซึ่งก่อนหน้านี้สาวยายาก็ออกมาชี้แจงไปแล้วว่าไม่โดนแน่นอน คราวนี้มาฟังด้านของณเดชน์กันบ้างว่าจะยังไง รวมไปถึงเรื่องที่มีหมอดูมาทำนายทายทักว่าตนกับยาย่าไม่ใช่เนื้อคู่กันทักมาขนาดเนี้ยเจ้าตัวจะเชื่อหรือไม่ไปฟังจากหนุ่มณเดชน์กันเลยดีกว่าจ้า
จริงๆจำที่เห็นทางภาพนะผมว่าด้วยแสงและเงามันอาจจะทำให้ดูเหมือนจับโดนแต่จริงๆไม่ใช่ครับไม่โดนเลยครับรู้สึกไม่ค่อยดีแหละครับผมเพราะว่าคนอื่นก็จะมองในภาพที่ไม่ดีแต่จริงๆไม่โดนอะไรเลยฮะ
มีหมอดงหมอดูมาทักล่าสุดก็บอกว่าเรากับ
ครับผม
ยาย่าไม่ใช่เนื้อคู่กันอะไรอย่างนี้
อ๋ออันนี้ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะเพราะว่าก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผม หมอดูทักเนี่ยผมไม่เชื่อเท่าแม่ทักนะฮะเพราะว่า ด้วยความที่ว่าที่บ้านนะก็จะมีเรื่องของพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วเพราะว่าก็ดูไว้เป็นเขาเรียกว่าเครื่องเตือนใจอะไรเงี้ยเนาะ
อยู่ดีๆ ก็โดนมองเป็นมือที่3ซะอย่างนั้นสำหรับไฮโซหนุ่มนักธุรกิจกึ้งเฉลิมชัย หลังมีภาพควงนางเอกซุปตาอ้ำพัชราภาไปทานข้าวกัน2 ต่อ 2 ในช่วงที่สาวอ้ำกำลังมีข่าวระหองระแหงกับแฟนหนุ่ม เจอตัวหนุ่มกึ้งเลยต้องไปถามกันสักหน่อย พร้อมอัปเดตถึงสภาพหัวใจหลังต้องเลิกรากับหวานใจอย่างจ๋าวรัญชยาว่าเป็นยังไงบ้างครับหนุ่มกึ้ง
ก็กับคุณอ้ำก็เป็นเพื่อนกันมา10 กว่าปีแล้วนะฮะและอย่างนี้ก็ เวลาว่างเยอะขึ้นนะครับแต่ก่อนก็เป็นคนติดแฟนแต่ก่อนแต่ว่าพอตอนนี้ก็มีเวลาว่างมากขึ้นแล้วก็ได้เจอเพื่อนมากขึ้น
ค่ะ
ไม่ครับรู้จักกันมาตั้งนานแล้วฮะแล้วก็รู้จัก คุณแอมด้วยนะครับก็ เป็นเพื่อนกัน
ก็คิดว่าคุณแอมคงยุติความสัมพันธ์แล้วใช่ไหมคะ
ก็เหมือนกับที่คุณจ๋าได้ตอบไปแล้วนะครับผมก็จริงจังเป็นคนที่จริงจังกับความรักนะครับแล้วก็ถ้าได้เห็นผมก็จะคบคนก็นานหมด 3-4 ปีหมดอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ามีเรื่องแต่งงานคุยกับพี่จ๋าไว้แล้วใช่ไหมคะ
<laughs> อันนี้เอาเป็นเรื่องถามจากตัวเองดีกว่าครับ
แล้วณตอนนี้หัวใจเราเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ตอนนี้ก็โสดอยู่ฮะก็ยังโสดอยู่
เห็นพักเนี้ยพระเอกหนุ่มกล้ามโตอย่างเคลลี่ธนภัทรขยันโหมงานตะลุยรับจ็อบสนั่นหวั่นไหวจนใครเห็นก็อดแซวไม่ได้ว่าหมดแรงกับการเก็บเงินเพื่อขอแฟนสาวอย่างกรีนอัษฎาพรแต่งงานซะแล้วพร้อมอัปเดตถึงประเด็นร้อนที่ถูกมือดีใช้ชื่อไปแอบอ้างเปิด Facebook ปลอมเพื่อหวังหลอกกลุ่มแฟนคลับงานเนี้ยหนุ่มเคลลี่จะว่ายังไงครับ
ณตอนนี้ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องซีเรียสขนาดนั้น ก็เลยถึงไม่ได้เช็ครายละเอียด มันก็มีความเป็นไปได้ว่าถ้าไปพูดอะไรหรือไปทำอะไรคืออาจจะมีการค้าขายเอาเราไปแอบอ้างกับเพื่อนๆหรือแฟนคลับ แต่ณวันนี้เท่าที่ผมทราบก็ไม่มีนะครับ หมดแรงโอ้โหหมดแรงได้ไงครับ ผมกำลังถ่ายละครอยู่ 2-3 เรื่องเนี่ย <laughs> หมดแรงกับการถ่ายละครเนี่ยครับไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้มีการเรียกค่าสินสอดคือไม่ได้มีการคุยกันถึงเรื่องนี้ อย่างหนึ่งน้องเขาก็ได้ทำการเรียนต่อโทอยู่แล้วแต่ช่วงนี้ก็ถ่ายละครอยู่2เรื่องกำลังจะเปิดอีกเรื่องหนึ่งก็ คงไม่หมดแรงเรื่องการเก็บสินสอดมั้งครับก็อาจจะถือว่าขยันกำลังเก็บอยู่
หลังจากชีวิตคู่ครั้งแรกไปไม่รอดสำหรับนางเอกสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณล่าสุดก็มีหมอดูคนหนึ่งทายทักว่าสาวเจนนี่มีเกณฑ์จะแต่งงานสายฟ้าแลบเป็นครั้งที่สองกับหนุ่มในเครื่องแบบและมีเจ้าของอยู่แล้วด้วยโดนทักแรงแบบนี้สาวเจนนี่จะว่ายังไงรวมถึงมีคนเห็นว่าวันคล้ายวันเกิดของอดีตสามีเอชนสวัสดิ์ที่ผ่านมาสาวเจนนี่ย่องไปแสดงความยินดีด้วยจริงหรือเปล่าจ๊ะ
ก็หาคู่ก่อนไหมคะ
เขาบอกว่าเป็นหนุ่มใหญ่มีตำหนิด้วย เขาบอกอย่างนี้นะเขาฟันธงมาแบบนี้
ทำงานก่อนดีกว่า
พอเขาทักมาแบบนี้หัวใจเรากระชุ่มกระชวยขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่หรือว่าแบบ
เพราะมันไม่ได้มีใครเลย
เราชอบไหมครับกับที่เขาทักมาเนี่ยเพราะมันดูแบบ ไม่โอเคเท่าไหร่
ไม่ได้ไม่ชอบแล้วก็ไม่ได้ไม่โอเคเฉยๆค่ะ
ตอนนี้ถือว่าแบบปิดใจไหมคะพี่หรือว่าแบบก็รอให้เวลามันจังหวะเหมาะสมจริงๆ
ถ้าจะมาก็มาค่ะ
แต่คือตอนนี้ไม่มีเขาว่าจะมีคนเครื่องแบบอะไรอย่างนี้มาตรงมา
ไม่มีเลยค่ะ ไม่พูดถึงได้ไหมคะ
ทางด้านดาวรุ่งดวงใหม่ของวิกหมอชิตอย่างบิ๊กเอ็มลิขิตบุตรพรหมที่โดนกระแสข่าวเมาออกมาว่าเป็นเกย์ถึงแม้เจ้าตัวจะเคยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าตนแมน 100% แต่ก็มีข่าวเมาออกมา confirm ว่าหนุ่มบิ๊กเอ็มเคยอยู่กินกับคู่ขาวัยเดียวกันโดยมีน้องหมาชิวาว่าเป็นสร้อยทองคล้องใจแต่ล่าสุดยังมีคนแอบเห็นเจ้าตัวมีแม่ยกสนับสนุนหลงไหลถึงขั้นควักกระเป๋าซื้อแบรนด์เนมประเคนให้ใช้อีกด้วยเรื่องเป็นยังไงไปฟังจากปากบิ๊กเอ็มกันเลย
เรื่องที่ว่าเห็นแบบว่า อาจจะว่าเห็นผมไปกับผู้ชายคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่ทุกคนเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกับผมหมดทุกคนเลยครับ
แต่ว่าเราเคยแบบว่ามีชีวิตคู่เป็น roommate เป็นเพื่อนอยู่ด้วยกันไหม
อ๋อ ไม่มีครับคือ roommate ก็คือ roommate ก็เป็นเพื่อนสนิทผมนี่แหละ
อืม
ใช่ที่อยู่สมัยที่อยู่หอที่มหาลัยครับก็เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว
อืม
ถามว่าเบื่อไหมก็นิดนึงนะฮะแต่คือเราก็ทำใจสบายๆครับคือเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเพราะว่าข่าวพวกนี้มันก็อยู่ได้ไม่นานแล้วอีกอย่างคือเราก็รู้อยู่แล้วฮะ
เออ อืม
ถ้าทุ่มทุนขนาดนั้นมากสุดคงเป็นน้ำหอมนะที่ได้มาแล้วรู้สึกก็เป็นแฟนคลับผู้หญิงนี่แหละครับ
อืม
ใช่ก็ ประมาณนั้นครับคือพวกกระเป๋าแบรนด์เนมเนี้ยคือผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้จัดการผมนั่นแหละใช้แบบเวลาออกงานนี่ก็เอาไปให้ใช้อย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นมากกว่า
เออ
เรียกได้ว่ามีข่าวออกมาให้ชี้แจงกันบ่อยๆสำหรับสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่ล่าสุดเห็นไปสนิทสนมกับซุปตาตัวแม่อย่างอ้ำพัชราภาจนมีคนเม้าท์ไปว่าสาวปุ๊กลุกกับเพื่อนซี้มินพีชยาจะมีปัญหาการจนสวมคอนเวิร์ตเชิดผมบ๊อบใส่กันไปแล้วแถมดาราสาวเจ้าประเด็นช่วงหลังยังลงข้อความตัดพ้อออกแนวผิดหวังกับอะไรสักอย่างเหมือนคนที่ hurt จากรักยังไงอย่างนั้นจะจริงหรือเปล่าไปให้สาวปุ๊กลุกเคลียร์กันเลยจ้า
ก็มีเรื่องนอยแหละค่ะ ก็แบบมีเรื่องแบบไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งที่เราไปเจอมากับคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่นานหรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบมันไม่ใช่ถ้าอกหักอาจจะนานกว่านี้อันนี้ไม่ใช่เรื่องความรักก็ตอนนี้ก็มีคนคุยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่เราไม่ได้เปิดเผยเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้มีภาพออกมาที่จะต้องมายอมรับว่าเป็นใครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วงนี้หนูเจอพี่อ้ำบ่อยด้วยเพราะว่าละครตอนแรกเลยละครพราวออนก็ชอบไปดูละครด้วยกันกับพี่อ้ำขอติดสอยห้อยตามไหนๆเราต้องดูละครแล้วเราไปดูกับเจ้าตัวที่เขาเล่นละครไปเชียร์ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอบ้างไหมเจอเพิ่งเจอมาค่ะ
ยังพูดคุยปกติสนิทสนมเหมือนปกติเนาะ
ก็ปกติค่ะไม่รู้เลยต้องไปถามพี่มินเองค่ะ
ต้องขอปรบมือดังๆให้นักแสดงสาวมากความสามารถหญิงรัฐาที่ล่าสุดได้โกอินเตอร์อีกครั้งมีโอกาสได้ร่วมงานในภาพยนตร์ฮอลลีวูดในเรื่อง The Mechanic ภาค 2 ซึ่งประกบดาราดังอย่างเจสันสเตเทมอีกด้วยงานนี้สาวหญิงก็ได้เริ่มถ่ายทำไปเป็นที่เรียบร้อยรวมถึงแว่วมาว่าค่าตัวในการร่วมงานหนังครั้งนี้ก็สูงลิ่วถึง10 ล้านบาทจริงหรือเปล่าจ๊ะ
ก็เป็นภาคต่อของหนังชื่อ Mechanic นะคะนำแสดงโดยคุณเจสัน สเตแธมแล้วก็เจสสิก้าอัลบาถ่ายทำในประเทศไทยทั้งหมดเป็น blue screen ทั้งหมด สถานที่จริงที่ใช้คือทะเลแต่ว่ากลางทะเลเลยเพราะว่าในเรื่องเนี่ยถูกเล่าให้เป็นประเทศบราซิลถ่ายทำไปแล้ว4คิวค่ะเป็นในเรื่องเล่นเป็น spy มาจากฮ่องกง แล้วก็มาเหมือนแบบโน้มน้าวให้พระเอกกลับไปฆ่าคนอะไรเงี้ยแล้วก็พระเอกก็จับได้ว่าเป็น spy ก็เลยเหมือนกับเรามากับบอดี้การ์ด10 กว่าคนเขาก็เลยต้องหนีอะไรเงี้ยแล้วเราก็ตามล่าเขาบทก็ไม่ได้เยอะขนาดว่าแบบเป็นตัว main ในเรื่องเลยเพราะว่าออกมาแป๊บหนึ่งก็ตายแล้ว
แต่ก็ถือว่าเป็น
ใช่ แต่ก็ได้แข่งได้ต่อสู้กับพระเอกมันก็โอเคมันก็เป็นโปรไฟล์ที่ดีโอ้ยค่าตัวไม่สูงหรอกค่ะค่าตัวไม่สูงทำในเมืองไทยถ่ายทำในเมืองไทยก็7ค่ะ แต่ไม่ได้เยอะมากนะเพราะเรามาแค่แป๊บเดียวเอง
ข่าว10 ล้านจริงไหมครับ
ไม่ถึงค่ะบ้า ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะหนังมีกำหนดฉายมกราปี 2016 ค่ะ
โอ
แซ่บหน้อดีดีอ่ะ
ยชื่นใจ เห็นแล้วดีใจด้วยนะครับเพราะว่านี่คืออีกหนึ่งก้าวนะฮะของการทำงานของหญิงแล้วก็ถือว่าเป็นโปรไฟล์ที่โอ้ที่สุดนะกับการร่วมงานกับฝั่งฮอลลีวูด
ใช่แล้วนะครับก็ถือว่ายินดีกับพี่หญิงด้วยเพราะว่าพี่หญิงเองบอกเลยว่าเป็นคนแบบการแสดงดีแล้วคือแบบโปรไฟล์เหมาะสมเปรี้ยงปังอยู่
อ๋อ จริงๆ ครับ เดี๋ยวต้องตามดูเรื่องนี้เขาหน่อยนะฮะ
นึกออกไหม ใช่ The Mechanic นั่นเอง
7 หลักนะ
ขนาดมาแป๊บเดียวนะพี่หญิงบอก
<laughs> แป๊บเดียวแล้วตายเนี่ยแต่7
happy อ่ะ
หลักนะ
เออถูกนะคุณเจนนี่ยังไงคุณเจนนี่ยังไง
ทีนี้ประโยคสุดท้ายไงพอถามเรื่องที่ไปงานวันเกิดของเด๋ ขอไม่พูดเรื่องนี้ได้ไหมคะ
เขาไม่พูดได้ไหมคะ พี่เจนนี่บอก
ก็ไม่มีใครถามต่อแล้วไง
เอาใจช่วยพี่เจนนี่นะอยู่เราอยากเห็นเขามีความรักแบบที่สมบูรณ์แบบ
ครับ
ก็ติดตามกำไลมาศไปก่อนได้เดี๋ยวจะ on air กันพอเริ่มเปิดกล้องกันไปละ
โอเค ครับแล้วเมื่อกี้ชอบณเดชน์พูดถึงด้วยเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่าหมอดูทักว่าเอ้ยเนี่ยไม่ใช่เนื้อคู่ยาย่าเชื่อไหมเชื่อไหมณเดชน์บอกว่าอ๋อหมอดูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เรื่องของหมอดูทักไม่เชื่อเท่าไหร่แม่ทักนี่เชื่อมากกว่า
นะครับ ทำไมอ่ะ happy อยู่นะน่ารักคู่นี้เนาะ
ครับน่ะ
อ๋องว่าแฟนแหละพี่
เนาะ
อยู่แล้ว
กุ๊กกิ๊กกันสักขนาดนี้ทุกคน
จริง
happy ด้วยอ่ะถ้าเขาคู่กันเนี่ยนะ
ใช่ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บหนึ่งดีกว่านะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะข้ามฝั่งไปที่ฝั่งเกาหลีกันบ้างพี่
อ่ะ ใครเป็นติ่งเกาหลีต้องตามฟังกันหน่อย
พอล่าสุดมีคดีเรื่องราวของหนึ่งกลุ่มศิลปินเนี่ยออกมาฟ้องร้องค่ายเพลงของตัวเองอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ มันเยอะมากเลยนะฮะที่เราได้ยินข่าวกันมาเนี่ย
ถูกต้องเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะอัปเดตข่าวนี้รวมถึงประมวลดูกันหน่อยว่ามีกลุ่มศิลปินไหนเคยฟ้องใครกันไว้บ้าง
เดี๋ยวเรามา ครับ นะฮะสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากับสน.แสนแส
แสนแส
บ
บ
สน.แสนแสบ